เออแล้วก็ตอนที่ลงไปอะเห็นว่าวันนอนตลอดเลยบอกเข้าใจป่ะ
กันนี้เป็น อีพี ที่ห้าและที่หกแล้วนะคะโอเคพูดผิดนะคะ
เออ
ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่
เออ ตอนเนี้ยปล่อยแกก่อน
อือฮึ
ดู
วิญญาณมาปกป้องนะคะ เดี๋ยวจะ มาใครเออนั่นแหละ สำหรับใครที่อยากจะชมแล้วไป ดูกันเลย
อืมเข้าใจเข้าใจ อาจารย์ก็เจ็บอาจารย์ก็ทำห้องทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วไง ทำที่ อืม ยายจัดห้องให้แล้วไปเออเนี่ยใช่ อืม นี่แหละ ก็หนีไปพักเลย อาจแกอาจจะไปทำธุระก็ได้ อืม
ก็จะเกสกี ที่จะเน นาชี อืม
มืดยังไม่มืดจะเปิดตรงไหน
อืม
มืดแล้ว ว่าข้างนอกมันมืดเลยข้างนอกมัน
คุยด้วยไม่เป็นไร อืม
เค้ก
พระโลก <laughs> ใช่
เสร็จนี้ ทำอะไรก็ได้ได้ทำจบกินไม่ได้ ทำ น้ำมันแข็งโป๊ะเนี่ย แข็งโป๊ะ แข็งโป๊ะเลย
แก่เลยเนี่ย
เอาไหน
อืม
หัว
ทิ้งไป ยายป้อนมันไม่ยอมกิน เอาจุกขยะมา ทำไมรีบผลักไปนู่นล่ะเอาไว้ตรงเกอไว้ไกลๆนี่มางี้ เปลี่ยนข้างโอ้โหไม่ต้องเอาผ้าไปซัก
ไอเฮ
แต่ผักเปลี่ยนผ้าผืนนั้นพับข้างบนอีกที
ไอเฮ
ยืมอยู่ไหมล่ะ
ระวังนะเองอะลูกอะ เดี๋ยวมันเรียกอะ เออ
มันนั้น
เอ
บอกเจ๊มีของมาเลยผมทำให้ถายังไม่มีค่าแรงก็ติดผมไว้ก่อนค่าแรงผมยังไม่เอามันพูดเลยเนี่ยผมมันถึงเลยทำข้างบ้านใช่ไหมมันจะบอกเจ๊
ได้ยินอ้ยู่
มีของให้ผมเลยเดี๋ยวผมมาทำให้ มันรู้ไปรู้ไอ้นี่บ้างดิ
ยุ่ง
มันด่าในเก่งพวกผู้เก่าก็ จ่ายค่าแรงยังจะไปทำหมด
ปะโปะ ปุปะ
ไม่รู้จะช่วยกูมาหมื่นหนึ่งแค่นั้นแหละ กูยังทำที่ได้เลย แล้วตรงไหน
เออ
ยาวมันไปติดที่ไหนมา ติดเมียมันนะมั้งไอ้เมียมันเป็นเนี่ย ฝน
จริงๆเฮ้ยน้องชอบน้องชอบ
เออหน้า
นี่
แต่ทีนี้
บ้าน
มันมาถึงก็สะอาดมันบอกเลยทุกวันนี้มันมายืนเล็งอยู่ไอ้
ใช่ก็เนี่ยพูดถึงนั่นแหละไอ้รถรถเนี่ย
เฮ้ยผมสอดเต็มเลยอ่ะ
ก็หน้าบ้านเองรู้ป่ะ หมายถึงอ่ะ จะมาบ่นได้ยังไงนะพูดให้ฟัง
อ๋อ
ผมนับอยู่กระจุยเลย
ใช่ไหม
จอดมานานแล้ว
ชนผมเนี่ย
เออ
แต่เห็นมันเนี่ยมันยืนดูถังอยู่
จริงๆเนี่ยเขาจะเขาทำท่าจะเอาถังไปไหนอยู่
เออมันคิดอยู่เดี๋ยวมันก็อาจจะเอาไป
นั่นแหละดีแล้วจอดแบบนี้เขาจะได้เอาถังที่อื่น จริงเขาไม่มีอะไรหรอก จริงๆเขาไม่มีอะไรหรอก มีมีเบียร์กินทุกวันอุ้ย
เย็นนะกินได้
คนละอย่าง เออ ไม่คิดอะไรหรอก ไม่กินหรอกเออ
เริ่มมันอะไร
เป็น
โอเค
คนละคนนะคิด ใครไอ้นุชพูดดีๆมาเออทำไมนุ้ยเก็บของลูกอ่ะ
โอเค แม่ดูน้องเลือกดิ
มึงบีบแกทำไมมึงบ้าป่ะ
อ้าวเออแม่กลับ
อ้าวอย่า
เดี๋ยวก่อน อ๋อเดี๋ยวไปต่อ
ดื้อนะโดดดื้อนะ
อืมเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าแต่นุ้ยกูยังโท้ร
โอ
ไม่หาหาผมทักทีเนี่ย
อ๋อมันไปซื้อของ
อืม
อื
ไปซื้อมั่งไปป่ะ
ม
อืม
ผมก็อยากไม่เอาไซส์ใหญ่มากๆผมซื้อเอาไซส์เล็กอย่างเดียว
ไอ้ได้ เออ
เอง
โอเค
ไซส์อะไรไอ้ไซส์ใหญ่มาก
อะไร
อ้าวแม่ไปไหนอ่ะ
ไปทำงาน
แม่ไปทำงานต่อ
มาเคลียร์ไอ้นุชอ๋อแม่มันไปทำงานต่อเนี่ยเหรอ
เออ
ตามันไปซื้อถุงขยะห้อยวามันไม่มีงานเล็ก
เนี่ยเนี่ยอะไรอ่ะ
ฝรั่ง
เนี่ยฝรั่งก็เริ่ม
นี่มันชอบกิน
สำหรับใครที่อยากจะรอกอเก็บกอต่อไป
อะไรดี หน่อย
ที่นางฟ้าและ
เออ
มาร
มี
และจอมมาร
มันมีได้ไงวะบ้านน้าไม่มี
จะก่อสู้กัน ก็ก็เก็บกับกอต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ค่ะบาย
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเออเออจะยุ่ง